สวัสดีครับผมภาคครับ
สวัสดีครับผมคุณนี้ครับ
โอ้โหเป็นไงคุณนี้ปล่อยคลิปแรกไปขอเพื่อนแดก
โอ้โหได้รับความนิยมอย่างถล่มทลายเลยครับ
ถล่มทลายเลยเหรอ
อ่า
ยอดวิวเท่าไหร่แล้ว
ตั้งเป้าไว้นะที่แรกนะครับหลักสิบนะตอนนี้เกือบร้อยแล้วเกือบร้อยแล้ว
เกือบร้อยแต่ใช้ว่ายอดวิวถล่มทลาย
เออเกือบร้อยแล้ว ใช่
โอ้โห โอ้ยบางคนก็มีเป็นล้านวิวสองล้านวิวแต่คุณนี้นี่
เออ อ่า
เกือบร้อย
เกือบร้อยครับ
ยอดวิว
ตอนนี้
ถล่มทลาย
เออตอนนี้เข้ามาชมแล้วครับเก้าสิบเจ็ด
เข้ามาชมเก้าสิบเจ็ดคนแล้วโอ้โหยังไงฝากเพื่อนๆด้วยนะ
ครับ อ่า อ่า
ช่วยครูนี้ให้ได้ร้อยวิวหน่อย
ใช่ช่วยช่วยกันช่วยช่วยกันครับนะ
แล้วมีมีใครมีมีใครมาคอมเมนต์หาคุยกับครูนี้บ้างไหม
โอ้โหมีนะก็มีโทรมามีขึ้นเฟซมีขึ้นไลน์โทรมาหาอ่า
ฮะ เพื่อนโทรมาเลยเหรอ่ะ
อ่าโทรมาคุยเลย
คุยว่าไง
อ่าบอกแหมอย่างนี้นะคุณนี้นะ
เป็นไง
อ่าไม่ต้องมาหาเลยนะ
ไม่ต้องอาทำไมอ่ะ
หนีหมดกลัวผมไปตามกอแดก นะครับนะ
อ๋อเพื่อนโทรมาบอกไม่ต้องมาหา
เออไม่ต้องมานะครับนะ
ตาย
บอกไม่ว่าง
ไม่ว่างเลยอ่ะ
นะเออ
อ่ะแล้ววันนี้ที่ชวนผมมาทำคลิปไอ้ขอเพื่อนแดก อี พี สองอ่ะ
คงทำไม่ได้แหละคุณภาคของเราเราต้องเปลี่ยนคอนเทนต์แล้วแหละวันนี้
ทำไมอ่ะ เป็นคอนเทนต์เพื่อนรู้ตัว
เออเพื่อนหนีหมด
เพื่อนหนีหมดไอ้
นะเออตอนนี้อยู่กันสองคนเนี่ยที่รถเนี่ย
ไอ้ เราเออตายแล้วถึงได้ว่าโทรหาใครใครก็ไม่ว่างเลย
เออนี่อยู่กันสองคนเนี่ยเออ เออไม่มีใครว่างเลย
อ๋อ เพื่อนกลัวเราสองคนไปเกาะแดก
อ่า
แล้วคุณนี้ว่าเปลี่ยนคอนเทนต์จะเป็นคอนเทนต์อะไรแล้ววันนี้
เออนครปฐมเรามีอาหารอร่อยอร่อยเยอะนะคุณภาคเออเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรา
หรอ หรอ
search หาร้านอร่อยอร่อยดีกว่า
ร้านอร่อยอร่อยแล้วคอนเทนต์ล่ะคอนเทนต์เราจะตั้งชื่อคอนเทนต์ว่าอะไรดี
อ่าตามไปแดก
ตามไปแดกอ้าวเดี๋ยววันนี้เราเปลี่ยนคอนเทนต์ใหม่ที่แรกว่าจะไปขอเพื่อนแดกกัน
อ่าอ่า อ่า อ่า
วันนี้เราก็เลยจะเปลี่ยนคอนเทนต์เป็น
ตามไป
ตามไปแดกอ้าวคุณนี้
อ่ะ
search เด้ search
อ้าวได้เลยจัดได้เลย
เอาร้านก๋วยเตี๋ยวนะวันนี้ผมชอบกินก๋วยเตี๋ยว
อ่ะเจอแล้วเจอแล้ว
เท่าไวแท้
เยอะอ่าอยู่แถวกำแพงแสน
กำแพงแสนเหรอ
อ่าเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวต้มยำ
ต้มยำ
อ่าเขาบอกว่าอร่อยมากเลยไม่ต้องปรุงราคายี่สิบบาทเออ
จริงไหม โอ้ยยี่สิบบาทด้วย
ถูกด้วย
อร่อยด้วยถูกด้วย
ถูกอร่อยอ่าอ่าเพราะนั้น
เอาละ เอากดกดกด Google ให้นำทางไปเลยนะ
อ่า โอเคเพราะฉะนั้นคนที่ดู
อืม
F เอ่อ เอฟ ซี นี้หรือว่าคนที่ดูคลิปนี้อยู่
อือฮึ
นะถ้าอยากไปกินอาหารอร่อยอร่อยแบบเรานะครับเพราะนั้นต้องไป
ตามไป
ตามไป
แดกนะเดี๋ยวเดี๋ยวเกือบถึงแล้วเกือบถึงแล้วตอนนี้เราติดไฟแดงอยู่
นะ ใช่ นะเพราะนั้นเดี๋ยวนะเพราะนั้นอยากรู้ว่าเราจะตามไปแดกอะไร
อืม
นะเดี๋ยวตามกันแล้วจะรู้นะครับว่านครปฐมนั้นมีแต่ของดีๆให้กินกัน
เหรอ
นะครับอ่า
อืมแล้วมีใครเขากินของเสีย
เออเนอะน่าคิดอยู่เหมือนกัน
นะเขาก็ต้องกินของที่ดีดิคุณนี้
เออ ก็ของดีๆทั้งนั้นเลย
เออใครก็กินของเสียกัน
แต่ของดีราคาถูกนี่มีในโลกนะ
เหรอ
คุณบอกไม่มีมี
อ่าฮะ
อ่า
อ่าอย่างร้านก๋วยเตี๋ยวเนี้ยบอกยี่สิบบาท
อ่า
ใช่ไหม
ใช่
ยี่สิบบาทอร่อยไม่ต้องปรุง
ไม่ต้องปรุง
ว่าถูกด้วยดีด้วยเดี๋ยวเราต้องไปดูกันนะครับว่ามันจะสมคำล่ำลือ
อ่า ล่ำลือไหม
อ่าใช่ไหม
อ่าเพราะนั้นเราต้องตามไป
แดก
ใกล้แล้วนะ
อีกเท่าไหร่อีกเท่าไหร่
อีกประมาณสามนาที
สามนาทีเลยอ่ะ
เออสองกิโล
โอ้โห
แปลว่าร้านอยู่แถวเนี่ยกลางทุ่งอุ้ยมีวัดอีกโอ้โห เยอะเลยเดี๋ยวต้องดูว่าวัดอะไรเนี่ย
หลายคนอาจจะดูว่าเอ๊ะมันลึกลับหน่อยของเด็ดๆมันต้องอะไรคนนี้
อ่าของอยากกินของอร่อยอร่อยนี้ต้องหนักแสวงหาหน่อย
อ่า
แล้วต้อง หนาดิ้นรนกันนิดนึง
ใช่เหมือนเหมือนช้างงามต้องอยู่ในไหนนะช้างงาม
นะ อ่าช้างงามต้องอยู่ในป่า
เออในป่าลึกเราถึงจะเจอช้างงาม
อ่า ในป่าเลยใช่ใช่
อ่าเหมือนของอร่อยเนี่ย
เหมือนกัน อ่ามันก็ต้องหายากนิดนึง
ใช่
แต่ไม่เกินความพยายามของเราหรอก
ถูก
นะเพราะว่าเรานั้นจะนะที่ว่าอะไรอร่อยนะจะตามไปแดกทุกที่
ตามไปแดกทุกที่เลย
อ่าอ่า
แล้วเคยเคยเคยคิดไหมถ้าเกิดเรามาถึงร้านแล้วเขาปิดทำไงเนี่ย
อืมโอ้โห
<laughs> นี่
ไม่มีอะไรครับก็ฮาไปครับ <laughs> เออ
เข้าเข้ามาลึกด้วยเนี่ย
เลี้ยวขวาเข้าสู่รูรัลโรดสามพันห้าสิบเจ็ด
อ่าอะไรอะไรอีกกี่เมตรเลี้ยวขวานะ
อ่า เลี้ยวเลี้ยวขวาฮะอ่าเดี๋ยวดูแยกนิดนึง
อีกกี่อีกกี่เมตรเลี้ยวขวานะสองร้อยเมตรเลี้ยวขวา
อะไรเนี่ยเลี้ยวขวา
นะ เรามาดูกันนะครับว่า
อ่า
Google น่ะ จะพาเราไปกินร้านเด็ดไหม
ขวาเข้าสู่รูรัลโรดสามพันห้าสิบเจ็ด
เอาแล้วเลี้ยวขวาเลี้ยวขวา
อ่า นะของอร่อยนะนะ วันนี้นะมาหาสาวงาม
สาวงามเอาคุณนี้ดูซ้ายที่ว่างไหมเนี่ย
หมู่บ้านโพสีหมู่บ้านโพสี
คุณนี้ดูซ้ายที่ว่างไหม
อ่าสายไปนิดนึงไปนิดนึงโอเคว่างครับ
ว่างไหม ว่างเลี้ยวขวา
เลี้ยวขวาปั๊บ
ไปเลี้ยวขวาอีกกี่กิโลถึง
อีก
หกร้อยเมตรเลี้ยวซ้าย
อีกหกร้อยเมตร
ยังไม่ถึงอีกหกร้อยเมตรเลี้ยวซ้ายโอ้โหของอร่อยของถูกของดีนี่มันช่างหายากนะ
ยังไม่ถึง อืม อ่า เพราะนั้นเดี๋ยวเรามาพิสูจน์กันเลยว่ามันอร่อยดังคำเล่าลือหรือไม่ที่เรามากันเนี่ย
เออ
อ่าฮะ
ต้องดูหน่อยลึกลับน่าดู
ต้องรับน่าดูนะครับ
นี่ถ้าไม่มี Google มาไม่ถูกนะครับเนี่ย
เออเนี่ยคือประโยชน์ Google เลย
ประโยชน์เลยใช่ไหม
อ่า
แล้วที่บางคนก็บอก Google พาไปตกน้ำตกอะไรอ่ะ
<laughs> อันนั้นอ๋อเป็นเพื่อนเล่นว่ามันแกล้ง
แกล้งเหรอ เออเคยได้ยินไหม
เออ
Google พาหลง
เออเอออีกหนึ่งนาทีอยู่แถวๆนี้แหละ
เลี้ยวซ้ายแล้วเลี้ยวขวา
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย
โอ้โห โอ้โห
ไหนวะ
ไม่เกินความพยายามของเราหรอก
เลี้ยวซ้ายนี่ไปเนี่ย
อ่าเลี้ยวซ้ายที่ใช่แล้วเลี้ยวตรงสายของพูนเข้าหมู่บ้านโพสีครับ
เลี้ยวซ้าย อืม
หมู่บ้านโพสีแล้วก็
โอ้ยร้านนู้นแน่เลยเนี่ยรถ
อ่าโอ้โห
เลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซ้าย
ฮะ
เลี้ยวขวาเราเลี้ยวซ้ายไม่ต้องเลี้ยวขวาเลี้ยวขวานี่เออเลี้ยวซ้าย
เออเนี่ยเนี่ยผมเห็นแล้วผมเห็นแล้วข้างหน้ารถจอดเยอะวันนี้เรามาไม่ฟาวครับ
นี่ไงโอ้โห โอ้โหคน
เพราะว่าที่ร้านที่หน้าร้านมีรถจอดครับ
โอ้ โอ้โหเพียบเลย
โอ้โห
แต่แว่ง นะ
แสดงว่าร้าน
เด็ดจริง
ร้านไม่ปิดร้านเด็ดร้านไม่ปิด
นะ ร้านร้านไม่ปิดเด็ดจริงไม่ถ้าไม่ได้จริงคนไม่มานะ
อ่า อือหือดู
อืมแล้วดูดูเห็นนะเขาคน
ทีแรกจากถนนปูน
อ่า
มาลาดยางนี่ลูกรังแล้ว
อ่าเราเลี้ยวก่อนเมื่อกี้เราเลี้ยวตรงไหน
ทางขวา
<laughs> เราเลี้ยวก่อนนะครับนะ
ไหนร้านอยู่ทางขวา
อ่าเดี๋ยวเราแป๊บหนึ่ง
ชิบหายแล้ว
อย่าบอกนะว่าปิด ปิดครับ
ปิดปรับปรุงจะเปิดมัน <laughs> ดูครับดูครับ
ดูครับ
ผมอุตส่าห์บอกไว้แล้วว่าเอ๊ะร้านจะปิดไหม
อ่าอ่า อ่า
ร้านจะปิดไหม
อ่า
สรุปร้านปิดจริงๆด้วย
ครับเปิดวันที่เจ็ดครับ
เออฮะเออฮะ
โอ้ยไม่ใช่เจ้าเดียวนะนี่สามสี่คันออกไปเนี่ย
โน่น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 ดูดู
โน่มีรถออกไป
คันสีแดงนำหน้าเราไป
อ่าอ่า
อดกินเหมือนกัน
อดกินเหมือนกันเมื่อกี้ออกไปอีกสองคัน
เอ อ Google ก็ไม่ได้บอกด้วยนะว่าร้านปิดบอกว่าร้านเปิด
อ่า อ่า
แต่มาแล้วร้านปิดครับอดกันต่อไป
อดกันต่อไปครับ
เดี๋ยวให้ครูนี้ search ใหม่ว่าร้านอะไรอร่อยรอดูนะครับ
ครับ
ร้านแรกฟาวไปแล้ว
<laughs>
เออ ร้านแรกครูนี้ search นะครับก๋วยเตี๋ยวต้มยำฟาวไปแล้ว
ครับ ไม่ขายครับ
แม่ผมก็ระแวงอยู่แล้วนะกลัวจะไม่ขาย
เออ ครับ
ครูนี้เขา search มาใหม่แล้วเจออีกร้านหนึ่งแล้ว
อ่าเดี๋ยวเราตามไปกัน
ร้านอะไรร้านอะไรร้านนี้
อันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อชื่อว่าดงบังสูตรเกาหลี
อ้าว
เนื้อตุ๋นหม้อไฟ
โอ้โหทางเราเลยด้วย
นะ อ่า
เราสุภาพบุรุษสายเนื้อ
ภาพบุรุษสายเนื้อ
งั้นเราต้องตามไปแด
อ่า ไอเด็ก
ก
อ่า
เอฟ ซี ครับ
อ่อนใจครับวันนี้
เป็นยังไงอ่อนใจ
สองร้านครับ
เอ่อที่ search ที่
อ่า
ที่ Google นะครับ
ครับ
เราดูอย่างดีแล้วนะครับว่าร้านเปิด
ครับ
แต่พอมาถึงร้าน
ปิดครับ
ปิดทั้งสองร้านเลย
สองร้านเลยครับ
อ่อนใจ
อ่อนใจครับ นะตอนนี้นะท่านภาคก็ <laughs> ท้องร้องแล้วครับ นะครับนะนะนี่บ่ายสองแล้วข้าวเช้าข้าวเที่ยงยังไม่ได้กินกันเลยครับ
เออ
เออ
เออตายคลิปขอเพื่อนแดกเพื่อนก็หนี
ครับก็หนีครับ
คลิปตามไปแดกตาม Google
ร้านก็ปิด
ร้านปิดหนีอีก
ครับ
เดี๋ยวเราเจออะไร
แดกแม่งตรงนั้น
เราจะแดกแล้วครับคุณนี้เรานี่ก็ สองร้านนะไม่ได้กิน
ครับ
เพราะว่ากูโดน
นะ
Google หลอก
โดน Google หลอก
วันนี้เรามาแวะร้านอะไรครับเนี่ยตอนนี้
อ่าวันนี้เป็นร้านเอ็นหมูตุ๋น นะครับนะเป็นร้านข้างทาง
เออ นะ ข้างทาง
อ่า
เราหิว
หิวนะครับ Google หลอกสองร้านเลยยังไม่ตายเลยผีหลอกแล้ว
ไอ้เหี้ย Google นี่หลอกยังผีเลยนะ
เออนาทีนี้เนี่ยเจอร้านในเลี้ยวเลย
อ่า
เลี้ยวเลย
เดี๋ยวลองกินร้านนี้กันนะครับว่า
อ่าลองดูว่าอร่อย
จะอร่อยไหม
อ่าลองดู ดูไฟดูไฟ
นี่ครับเกาเหลาเนื้อตุ๋นมาแล้วครับ อือหื
อืมเต็มเต็ม
อเป็นไงคุณนี้
นะลองชิมดูก่อนว่าผิดหวังปะ
เออลองดูที่ผิดหวังไหม คำแรกยังไม่ต้องปรุง
อืม เป็นเอ็น
เห็นไหม
อ่าเป็นเอ็นคลุก
เปื่อยไหม
คลุก
ใช้ได้ใช้ได้
ชิมไปเลยใช้ได้ไม่ผิดหวังหลังจากที่โดน Google ผีหลอก
เออ
เออมาอย่างนี้ไม่ผิดหวัง
คุณนี้ว่าไงคุณนี้ว่าไงร้านนี้
อร่อยจริงอร่อยจริงบอกได้เลยอร่อยมาก
Google บอกไหม
Google ไม่ต้องบอกนะบอกเอง
บอกเองนะ
เออบอกเองมาเอง
เออเออเออ
อร่อยจริง
โอเคโอเคอร่อยจริงเดี๋ยวกินกันต่อก่อน
อืม
เอาคลุกกะปิก็หมดก๋วยเตี๋ยวก็หมด
ครับ เออไป อร่อยจริงใช่ไหม
อร่อยไหม
อร่อยมาก
โดนไปเท่าไหร่วันนี้
สามร้อยห้าสิบ
ใครจ่ายครับ
วันนี้เสียท่า
ทำไมอ่ะ
มาแดกเองก็ต้องจ่ายเอง
อ๋อวันนี้คุณนี่จ่ายใช่ไหม
ใช่ไหม ใช่ใช่
สามร้อยแปดสิบ
ใช่เพราะ
ครั้งแรกในรอบหลายเดือนเลยใช่ไหม
หลายเดือนครับ
เออปกติแดกแต่ของเพื่อน
แดกแต่ของเพื่อน
เออวันนี้แดกแล้วเสียตังค์เองรู้สึกยังไงครับ
รู้สึกอิ่มไปอีกนาน
<laughs>
ที่ร้านสตาร์บัคนะครับหลังจาก
อ้าวมา มาทำไมคุณนี่สตาร์บัค
หลังจาก
มาทุกวันเลย
หลังจากที่เดินทางไป ตามไปแดกนะครับนะตอนนี้วันนี้ถูก Google หลอก นะหลอกจากผีเลย
<laughs> Google
ไปร้านไหนก็ปิดร้านไหนก็ปิด
Google หลอกยังผีเลยใช่ไหม
เออพูดจนเจ็บคอเลยตามร้านหาจนเหนื่อยนะ
ไป ผมกับครูนี้เนี่ยตามร้านที่ Google บอกสองร้าน
ครับ
ปิดทั้งสองร้านเลยวันนี้
เหนื่อยพูดเหนื่อยเจ็บคอด้วย
เลย เลยไปฝากร้านไว้ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อเจ๊กันกำแพงแสน
อ่า กำแพงแสน
ถือว่าร้านนี้เป็นไงเด็ดไหม
โอ้ใช้ได้เด็ดจริงๆเลย
เออเด็ดจริงๆงั้นวันนี้เรามาจบคลิปนี้กันที่ร้านสตาร์บัคอ้าว
ครับ
ชนชนแก้วหน่อย
ล้างคอหน่อย นะครับ
เย้
ล้างคอหน่อย
ล้างคอหน่อยไว้เจอกันคลิปหน้า
คลิปหน้าครับ
bye bye
บ๊ายบายครับ